วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแก่โรคนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโรคนี้ไปแล้วได้ฉะนั้นอิทิตังปจิตังตุมหังขออิทธพลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยะธา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมานิโชติรโสยะธา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไลทั้งปวงจงบำราไป สัพพโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่านสุขีที่คายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโน สุขังพรังพรสี่ประการคืออายุวนาสุขภระย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ เป็นนิจชัยสิทธิธนังราพังความชนะความสำเร็จทรัพย์และลาภโสติภาคยังสุขังพรังความสวัสดีความมีโชคความสุขและกำลัง สิริอายุจวันโนจะโภคังสิริอายุวนาโภคสมบัติวุฒิจยัสวาความเจริญและความเป็นผู้มียศสัตวสาจะอายุจาการได้อายุยืนเป็น100 ปี ชีวสิทธิภวันตุเต และความสำเร็จกิจในชีวิตจงมีแก่ท่านในการทุกเมื่อ เทิน สาธุนะโยมนะโชคดีมีความสุขบุญรักษาหลวงพ่อพระนอนคุ้มครองนะโยมนะบุญใดที่เราปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วเจตนาแล้วจงสำเร็จทุกประการเจริญพร
ครับ
นะโยมนะ
กราบลาพระพร้อมกันครับอรหังสัมมานะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสส มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
โชคดีนะโยมนะเจริญพร
ครับผมเดี๋ยวเราขยับไปที่หน้าองค์พระนะครับเดี๋ยวถวายบายศรีแด่องค์พระนอนจักรสีห์นะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยววางไว้